เกิดอะไรขึ้นครับ ซ้อนุชมีความเคลื่อนไหวถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับ ปกติการโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เราจะเห็นในกลุ่ม เอฟ ซี หรือว่าแฟนตัวยงครับ ที่ตื่นเช้ามาก็จะโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งก่อนนอนก็จะโพสต์รูปลูกสาวอุ๋งอิ๋งลูกสาวแห่งชาตินะครับ แม่นุชเองก็ไม่ต่างกันครับทุกคน เราจะเห็นว่าแม่นุชเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบ่อยมากๆ อย่างเมื่อคืนนี้ครับก็โพสต์รูปคู่กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับ พร้อมเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า พร้อมยังอุณหภูมิจะต่ำลง สิบ องศา แฮชแท็กอุ๋งอิ๋ง แฮชแท็กฤดูหนาวนั่นเองครับ นี่คือข้อความที่แม่นุชได้ลงเอาไว้เมื่อคืนครับทุกคน โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับ เข้าไปกดไลค์เยอะมากๆจริงๆครับทุกคน แล้วก็เมื่อคืนนี้แม่หน่อยก็เข้าโรงพยาบาลนะครับ ซ้อนุชก็ได้โพสต์รูปลูกสาวกับแม่หน่อยอีกแล้วครับ พร้อมเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าหายไวๆเด้อแม่หน่อยห่วงใยจ้าครับ นี่คือข้อความครับที่ซ้อนุชได้โพสต์เอาไว้เมื่อคืนนี้นั่นเองครับทุกคน น่ารักเนาะ คือพี่ของกระแสเนี่ยจะชอบติดตามซ้อนุชนะครับ เวลาที่เขาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อไหร่เนี่ยโหก็จะกลายเป็นกระแสแล้วก็จะกลายเป็นไวรัลอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ช่วงนี้โพสต์บ่อยมากๆครับทุกคนอาจจะไม่ได้ทำข่าวเยอะแต่ว่าเราไปส่องความเคลื่อนไหวของซ้อนุชทุกคนไปไล่ดูได้เลยนะครับ หน้า Facebook เนี่ยเลื่อนดูก็จะมีคลิปอุ๋งอิ๋งพูดถึงลูกสาวต่างๆใดๆเยอะมากๆครับทุกคนสำหรับซ้อนุชล้อนี่คือความรักที่ไม่ต้องบอกกันทุกวันครับทุกคนเชื่อเหลือเกินว่าซ้อนุชเป็นคนที่ภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆครับทุกคนเพราะว่าน้องก็เข้ามาเนาะทุกคนทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักสากลมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นความภูมิใจแหละพ่อโจเองก็เช่นเดียวกันครับทุกคนไม่ใช่แค่แม่นุชครับเราจะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มของพ่อโจเนี่ยโพสต์รูปอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆครับทุกคนรักไม่รักให้ทุกคนคิดแค่นี้เอาว่าสร้างหนัง ให้ลูกสาวนะครับทำเพลงให้กับอุ๋งอิ๋งอย่างต่อเนื่องทั้งที่รายจ่ายเยอะมากๆครับทุกคนการทำเพลงสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยอดวิวหลักล้านเนี่ยทุกคนทราบไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ YouTube มันกดกดมาใหม่นะครับมันมันค่อนข้างให้น้อยมากๆอ่าซอบอสโจซ้อนุชก็ทำให้ลูกสาวหนังก็โอ้โหทุกคนดูสิครับว่าน่าจะลงทุนล้านขึ้นแน่นอนนะครับแต่ก็ทำเพื่อลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยเรียกร้องนะทุกคนว่าอยากจะให้มีหนังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับพร้อม support นะครับทุกคนพร้อมเข้าไปชมอย่างแน่นอนเชื่อว่าหนังเรื่องหอบฝันเนี่ยปล่อยออกมานะครับทุกคนจะ support อย่างแน่นอนเพราะมีหัวกระแสก็มีโอกาสซาวเสียงหลายๆคนแล้วบางคนไม่ใช่แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะครับเขาก็บอกว่าอยากจะดูนะเพราะว่าอยากจะรู้เรื่องราวน้องเหมือนกันก็เห็นแต่เธออ่านข่าวอ่านข่าวน้องเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่าชีวิตน้องเป็นไปเป็นมายังไงเพราะฉะนั้นอยากจะให้คนที่ไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับอยากจะเข้าไปดูน้องเนาะทุกคนอยากจะให้เข้าไปดูหนังหอบฝันจริงๆจะได้รู้ว่า story เรื่องราวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมัน มันเขาเรียกว่าอะไรสู้ชีวิตมาแค่ไหนนะครับนี่คือสิ่งที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสอยากเห็นนะครับและวันนี้ครับทุกคนก็เอาเรื่องราวของแม่นุชครับที่เคลื่อนไหวถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับก็ต้องบอกว่าซ้อนุชเองก็รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากเนาะและเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโพสต์โซเชียลอะไรเลยครับทุกคนนอกจากโพสต์รูปลูกนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลักๆเลยที่เวลาเจอกันเนี่ยแม่นุชก็คือสวมวิญญาณยูทูบเบอร์ขึ้นมาทันทีเพราะว่าเวลาถ่ายรูปถ่ายคลิปลูกสาวลงโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้ามาไลค์เยอะมากๆนะครับทุกคนเป็นความภูมิใจของคนในองค์กรเป็นความภูมิใจของพ่อโจแม่นุชจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนและยิ่งพ่อโจครับ เห็นลูกสาววันไหนที่ลูกสาวสวยเป็นพิเศษหรือว่าอุ๋งอิ๋งลงรูปอะไรพ่อโจก็จะไปหยิบจับรูปนั้นแหละครับทุกคนแล้วก็มาลง Facebook ของตัวเองเป็นความภูมิใจเนาะทุกคนเป็นความภูมิใจจริงๆถ้าเขาไม่ภูมิใจเขาไม่ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวขนาดนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะโอ้โหน่ารักมากๆครับรูปนี้ก็เป็นรูปน่าจะถ่ายเอาไว้หลายปีที่แล้วนะครับที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆแหละแล้วก็ถ่ายรูปกับแม่นุชเนาะตอนนั้นน้องลำเพลินก็ยังตัวเล็กๆอยู่เลยตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันครับสำหรับภาพยนตร์หอบฝันนะครับทุกคนที่จะน่าจะได้ลงจอเร็วๆนี้แหละน่าจะน่าจะประมาณ ปลายเดือนมกราคมอิมคาดว่าแบบนั้นครับทุกคนเพราะว่าการทำหนังสักเรื่องนึงเนาะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนกว่าเขาจะไปตัดต่ออีกถ่ายเสร็จไม่ใช่ว่าฉายได้เลยเนาะทุกคนก็ต้องไปตัดต่อก็ต้องไปดูแบบฉากอารมณ์ต่างๆใส่ดนตรีใส่เสียงอะไรต่างๆใช่ไหมครับทุกคนก็ถือว่าน่าติดตามมากๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารอ support แล้วก็รอชมจริงๆครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์หอบฝันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแน่นอนว่าตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำไปแล้วสามวันติดนะครับก็มีพ่อไก่ครูตั้มนครินทร์พันไทยแล้วก็โอ้โห ดารานักแสดงเยอะมากแม่ปิยพรเมืองยโสอย่างนี้นะครับแล้วก็พ่อการชัยวิไลศิลป์อย่างนี้ครับที่เข้ามาร่วมฉากร่วมเฟรมด้วยในหนังหอบฝันน่าดูแล้วก็น่าติดตามมากๆครับทุกคนสำหรับหนังเรื่องนี้แน่นอนว่าคนที่ยิ่งติดตาม story น้องมาตั้งแต่แรกเนี่ยยิ่งอยากดูนะทุกคนกับการเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์แล้วก็การแสดงของอิงเพชรบ้านแพงคือเราไม่ห่วงแล้วน้องผ่านมาหลายสนามแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องสงครามหมอลำนะครับหรือว่าภาพยนตร์คายอ้อการถ่ายทำ เอ็ม วี ต่างๆโอ้โหก็ถือว่าน้องผ่านมาหมดแล้วจริงๆเนาะทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเก่งแล้วแสดงได้แล้วแต่การเล่นเป็นตัวเองนี่แหละครับทุกคนมันยากที่สุดต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเล่นเป็นคนอื่นเนี่ยเรายังสามารถจำ character คนนั้นได้แต่เล่นเป็นตัวเองเนี่ยยากที่สุดก็ต้องมารอดูกันครับทุกคนว่าแม่นุชเองจะได้เข้าฉากหรือเปล่าอุ้ยว่าไม่น่าพลาดนะแต่แม่นุชเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแสดงเนาะไม่ค่อยชอบแบบว่าเข้าฉากเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย แม่นุชนะครับส่วนตัวอย่างวันนั้นไปถ่ายทำรายการกับคนลูกทุ่งน้องโอ้โหกว่าจะขอร้องซ้อนุชมาออกกล้องได้ครับทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ครับบอสโจอาจจะใส่ซ้อนุชเข้าไปในหนังเรื่องนี้ก็ได้น่าติดตามมากๆครับและยิ่งช่วงนี้เขาออกมาโพสต์ถึงกันบ่อยๆก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆจริงๆครับทุกคนสำหรับแม่นุชเนาะแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับวันนี้น่ารักมากๆก็เลยเอา moment นี้มาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนหวังว่าพ่อๆแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกคนจะชอบกันแล้วกันนะทุกคนน่ารักมากๆแม่ลูกคู่นี้แล้วก็มีข่าวกระแสเคยเจอ แม่นุชกับอุ๋งอิ๋งเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเขาสวมวิญญาณยูทูบเบอร์เลย ถ่ายรูปถ่ายคลิป คืออุ้ม YouTube อยู่อุ้มน้องลำเพลินลำแพนอยู่ฝากกันไว้เลยครับ ฝากทุกคนไว้เลย แล้วก็แม่นุชเนี่ยจะสวมวิญญาณยูทูบเบอร์เนาะแล้วก็ถ่ายคลิปลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแบบรัวๆเลยนะครับอย่างที่บอกว่าน้องก็คือความภูมิใจแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างที่บอกว่าอยู่ให้เขารักน้องก็ทำให้เขารักจริง ๆ มัดใจทุกคนในองค์กรได้จริงๆครับทุกคนแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ย่าสุภาพป่าอำนาจแบบนี้ คุณป้าลำพันธ์อย่างนี้ครับทุกคนน้องก็มัดใจทุกคนได้จริง ๆ นะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังเดินทางอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกคนด้วยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ